สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ที่ชื่นชอบการปลูกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ เมื่อคืนหลังจากที่กิกกี้ลงคลิปนะคะ ปรากฏว่าเพื่อนโทรหาทักไลน์หานะคะ ซึ่งกิกกี้มีประกายดาวที่มีไซส์ต้นเล็กเนี่ย เมื่อวานมีแค่สามกระถางนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นมากิกกี้ก็พอแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ แต่ไซส์นี้ไม่พอขายจริงๆค่ะทุกคน กิกกี้มีสามกระถางเพื่อนถามมานะคะ ประมาณ สิบสอง คนนะคะ ในช่วงเวลาที่กิกกี้ลงคลิปค่ะ ทำให้กิกกี้ได้ข้อคิดนะคะว่าเพื่อนของเรานิยมปลูกไซส์นี้ค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนมีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ก็ไม่ต้องรอให้โตค่ะทุกคน รอโตเนี่ยเพื่อนของเราไม่ค่อยจะสนใจนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ใครๆก็อยากได้ ใครๆก็อยากเอาไปปลูกค่ะ ยิ่งมีลักษณะต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ขนาดน้องแมวของเรายังชอบเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่เพื่อนของเรารับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆที่รับนะคะ อย่าลืมเช็คคลิปที่กิกกี้จะทำคลิปนะคะ ให้ดูด้วยนะคะว่าไซส์ที่กิกกี้ส่งให้นะคะ มาดูกระถางแรกก่อนค่ะ ไซส์นี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไป ที่จังหวัด เพชรบูรณ์น้องสุภกิจนะคะ ที่อำเภอหล่มสักนะคะ ไซส์นี้เดินทางไปแล้วค่ะ และน้องก็สนใจกวักมรกตอีกต้นนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ จะแพ็คส่งให้วันนี้ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ คุณพี่วิชุดานะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ รับไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ และกระถางนี้นะคะ เพื่อนถามเยอะมากค่ะทุกคน ไซส์นี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่งให้คุณสมยงนะคะ ซึ่งอยู่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ได้ รับนะคะ ภายใน สาม วันค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นว่านสาวหลงค่ะ วันนี้มีเพื่อนของเราสั่งซื้อไซส์นี้ สี่กระถางนะคะ กิกกี้ก็จะส่งให้ สำหรับกระถางนี้ไปที่ชุมพรนะคะ และต้นอื่นๆค่ะนะคะ อย่างเช่นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ วันนี้ก็มีเพื่อนสนใจจำนวนมากเลยนะคะ วันนี้กิกกี้จะส่งให้เพื่อนสองกระถางก่อนนะคะ ซึ่งกระถางนี้กิกกี้จะส่งไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ให้น้องสาวคนสวยค่ะ ส่วนต้นนี้ส่งไปที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ให้คุณป้ามะลินะคะ และกระถางนี้ซึ่งเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ประกายดาวนะคะ ต้นนี้ส่งให้คุณต้นนะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดเชียงใหม่อยู่อำเภอเมืองนะคะ ก็จะได้ต้นใหญ่ค่ะ และวันนี้ค่ะ นอกจากเพื่อนของเรานะคะ จะพลาด โทรไม่ทันนะคะ สั่งจองไม่ทันสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวไซส์ต้นเล็กนะคะ ก็ทำให้กิกกี้ต้องมาเดินสำรวจนะคะ มาเดินสำรวจดูที่บ้านว่าตอนนี้ไซส์นี้เหลือ หรือว่ากำลังจะ เป็นต้นเล็กๆนะกี่ต้นนะคะ ซึ่งกระถางนี้ค่ะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกต้นนะคะทุกคน ซึ่งกิกกี้ก็ว่ายังเล็กนะคะ แต่กิกกี้จะไม่ปล่อยให้ต้นโตนะคะ เพราะว่าเพื่อนของเราเนี่ย ชอบแบบไซส์แบบว่าเอามาเลี้ยงลุ้นแบบการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวรอให้โต อีกสักนิดนึงนะคะ กิกกี้จะแบ่งปันกลุ่มนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ตามหาสนใจอยากจะได้เป็นลักษณะแยกหน่อนะคะ เป็นประกายดาวแยกหน่อออกจากต้นแม่ต้นแม่สวยมากๆค่ะทุกคนใบใหญ่ใบโตอลังการมากๆนะคะ และนี่ก็คือต้นไม้ที่เพื่อนๆถามหาแต่ไม่มีพอขายก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพื่อนสนใจจำนวนมากนะคะ อย่างต้นนี้กิกกี้ก็เคย ยกลูกออกไปหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้ค่ะทุกคน ไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ ก็น่าจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง ต้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะกิกกี้ก็ ใช้วิธีการ ชำด้วยการวางข้อตานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มี ต้นลูกแบบนี้ค่ะทุกคน มีต้นลูกอย่างเช่น ต้นนี้นะคะก็มีต้นลูกเล็กๆกับอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเล็กมากๆค่ะทุกคน กิกกี้ลองส่งภาพให้เพื่อนๆดูเพื่อนบอกว่าสนใจมากครับอยากได้ ทำให้กิกกี้ยังไม่ได้ตอบตกลงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กิกกี้ทำคลิปเกี่ยวกับคลิปนกอยู่นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะคะ แต่สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจไซส์โตขึ้นมานะคะ กิกกี้ก็มีแบ่งปันนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าประกายดาวไซส์เล็กแบบนี้เพื่อนของเราชอบมากค่ะ ส่วนไซส์นี้นะคะ มีสองกระถางนะคะ แต่วันนี้เพื่อนของเราที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ คุณต้นรับกระถางนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้ไซส์นี้เดี๋ยวคลิปต่อๆไปกิกกี้จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้น้องประกายดาวที่บ้านกิกกี้ด้วยนะคะ จะได้ส่งให้กับเพื่อนๆได้ไปปลูกที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ